หนุ่มพม่าคลั่งควงมีดไล่ฟันตำรวจโดนวิสามัญดับคาที่ค่ะ เมื่อเวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยตำรวจเอกสมยงบานเย็นพนักงานสอบสวน รับแจ้งว่ามีเหตุหนุ่มพม่าคลั่งถือมีดไล่ฟันชาวบ้าน สายตรวจเข้าระงับเหตุกับถูกฟันที่แขนจึงยิงสวนดับคาที่ ที่หน้าห้องเช่าริมถนนสายบ้านบนบ้านยางชุม บ้านหนองมะซางหมู่สาม ตำบลกุยบุรี อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จึงรายงานให้พันตำรวจเอกวรวัฒน์แคมป์วง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกุยบุรีทราบ และนำกำลังไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นบริเวณหน้าห้องแถวจำนวน เก้า ห้อง พบร่างชายคนหนึ่งนอนคว่ำหน้าอยู่กับพื้น สวมเสื้อยืดสีดำ หน้าห้องที่สามมีร่องรอยถูกยิงด้วยอาวุธปืนจำนวนสองนัด ที่ขาและใบหน้า ที่มือซ้ายยังกำมีดเหน็บความยาวประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตรอยู่แน่น ห่างออกไป สอง เมตร พบมีดอีกเล่มความยาว สี่สิบ เซนติเมตร กระเด็นตกอยู่ที่พื้น ใกล้กันยังพบปลอกกระสุนขนาด เก้า มม จำนวน สอง ปลอก และวิทยุสื่อสารของตำรวจตกอยู่ ส่วนชายคนที่นอนอยู่ตรวจสอบพบว่าเสียชีวิตแล้ว ทราบชื่อต่อมาว่านายอ่าวโกอายุ สามสิบ ปี สัญชาติเมียนมา ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ประสานตำรวจพิสูจน์หลักฐาน ภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และแพทย์จากโรงพยาบาลกุยบุรีร่วมตรวจสอบ จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่ามีชาวบ้านแจ้งไปยังสถานีตำรวจภูธรกุยบุรีว่ามีคนเกิดอาการคลุ้มคลั่งถือมีดไล่ฟันชาวบ้านอยู่ ทางร้อยตำรวจเอกวัฒนชัยคีรีนินร้อยเวรสองศูนย์นำกำลังชุดสืบสวนเข้าทำการระงับเหตุ แต่นายอ่าวโกเมื่อเห็นตำรวจกลับไม่ได้เกรงกลัว ถือมีดสองมือวิ่งเข้าใส่ตำรวจ ทำให้ตำรวจได้ใช้ปืนไฟฟ้ายิงใส่ ซึ่งนายอ่าวโกก็เพียงแต่ชะงักล้มลงไปชั่วครู่ จากนั้นก็ลุกขึ้นใช้มีดที่อยู่ในมือทั้งสองไล่ฟันตำรวจ ทำให้ต้องถอยหนีตั้งหลัก แต่ทางด้านสิบตำรวจตรีธีรพัฒน์จันสุข ตำรวจชุดสืบสวนที่ร่วมระงับเหตุเกิดหกล้ม ทำให้นายอ่าวโกปรีเข้ามาใช้มีดฟันที่ต้นแขนซ้ายทางสิบตำรวจตรีธีรพัฒน์จึงได้ชักปืนยิงสวนไปสองนัดเพื่อป้องกันตัว จนนายอ่าวโกล้มลง จากนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้โทรแจ้งรถโรงพยาบาล ให้มารับนายอ่าวโกไปรักษาแต่พบว่าเสียชีวิตลงแล้ว ด้านนายปีชาโออิดอายุ สามสิบเก้า ปี ซึ่งเป็นคู่เขยของนายอ่าวโกเล่าว่า ตนเองเป็นผู้แจ้งตำรวจมาระงับเหตุเอง เนื่องจากนายอ่าวโกเกิดอาการคลุ้มคลั่งถือมีดสองมือเดินไปมาตนเองจึงห้ามปราม ซึ่งปกตินายอ่าวโกจะฟังตน แต่ครั้งนี้กลับไม่ฟังแถมยังวิ่งไล่ฟันตนเองอีกด้วย ตนเองจึงวิ่งหนีและโทรแจ้งตำรวจ จากนั้นเมื่อตำรวจมาถึงก็เข้าไปสั่งให้นายอ่าวโกวางมีดลง เพื่อมาพูดคุยกัน แต่นายอ่าวโกกลับไม่ฟังท้าทายต่างๆนานาพูดจาภาษาไทยปนพม่า และก็คว้ามีดไล่ฟัน ตนเองก็วิ่งหนีจากนั้นได้ยินเสียงปืนจึงได้ทราบว่านายอ่าวโกถูกยิง นายปรีชาเล่าต่อว่าก่อนหน้านี้ประมาณสองเดือน นายอ่าวโกเคยเกิดอาการคลุ้มคลั่งใช้มีดเฉือนแขนตัวเอง และจะไล่ฟันชาวบ้าน ซึ่งครั้งนั้นตนเองก็แจ้งตำรวจมาระงับเหตุได้ทันก่อน โดยนายอ่าวโกเคยมีอาการคล้ายคนที่ของขึ้น คือขึ้นปีนต้นไม้ได้อย่างคล่องแคล่วรวดเร็วคล้ายกับลิง ซึ่งนายอ่าวโกได้สักยันต์รูปหนุมานไว้ที่ด้านหลัง ด้านร้อยตำรวจเอกวัฒนชัยคีรีนิน รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรกุยบุรี ซึ่งเป็นหัวหน้าชุดระงับเหตุเล่าว่า ตนเองได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุว่ามีคนคลุ้มคลั่งไล่ฟันชาวบ้าน จึงนำกำลังพร้อมอุปกรณ์ไม้งามสำหรับจับผู้ป่วยจิตเวชหรือคนคลุ้มคลั่ง มาถึงที่เกิดเหตุก็พบว่าผู้ตายยืนอยู่หน้าห้องที่สาม ในมือทั้งสองข้างถือมีดอยู่ จึงได้ให้ผู้ใต้บังคับบัญชานำอุปกรณ์ไม้งามลงไปเพื่อเตรียมจับ หลังจากพูดคุยกันไม่รู้เรื่อง นายอ่าวโกผู้ตายได้วิ่งใส่ตำรวจ ซึ่งทางตำรวจได้ใช้ปืนไฟฟ้ายิงใส่ จนทำให้นายอ่าวโกล้มลง ทางตำรวจจึงนำไม้งามเข้าไปจะจับ แต่นายอ่าวโกกลับลุกขึ้นมาได้และไล่ฟันตำรวจ จนสิบตำรวจตรีธีรพัฒน์หกล้มหนีไม่ทันถูกฟันแขนซ้าย จึงถูกยิงสวนเสียชีวิตดังกล่าว จากการตรวจสอบที่แขนของสิบตำรวจตรีธีรพัฒน์พบว่ามีรอยถูกฟันจนแขนเสื้อขาดและรอยแดงๆที่แขนเท่านั้น ไม่ได้รับบาดเจ็บมากแต่อย่างใด ซึ่งหลังจากทางแพทย์ฝ่ายปกครองและตำรวจพิสูจน์หลักฐาน ได้ร่วมกันตรวจสอบจึงได้ให้กู้ภัยนำร่างผู้ตายนำส่งโรงพยาบาล เพื่อตรวจสอบอย่างละเอียดและดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป